พยากรณ์อากาศวันนี้และสภาพอากาศวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม 2564 เตรียมตัวหนาวกันอีกรอบโดยอุณหภูมิจะลดลงเริ่มกันที่ภาคอีสาน เราไปติดตามรายละเอียดกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศสามารถแจ้งกันมาได้โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับแล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม 2564 กันนะครับเราเริ่มกันที่ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว และจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 มกราคมนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลง 5-7 องศาเซลเซียสกับมีลมแรง โดยจะเริ่มกันที่ภาคอีสานกันก่อน สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร จากลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยมาต่อกันที่สภาพอากาศจาก windy.com เวลา 8 นาฬิกาเรามาดูสภาพอากาศในช่วงเช้าของวันนี้กันนะครับโดยมาเริ่มกันที่ปริมาณลมที่พัดผ่านประเทศไทยซึ่งเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเริ่มที่ภาคเหนือวันนี้ยังมีปริมาณลมที่พัดเบาบางกว่าภาคอื่นๆนะครับอย่างเช่นแถบภาคเหนือตอนบนก็มีปริมาณลมพัดอยู่เพียงแค่ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบางจุดก็อาจจะพัดแรงขึ้นมาหน่อยในแถบจังหวัดที่ติดกับประเทศลาวพัดอยู่ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคเหนือตอนล่างก็จะมีจุดที่เบาบ้างแรงบ้างบางจุด 1 กิโลเมตรบางจุดก็จะพัดประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคอีสานวันนี้ก็มีลมบ้างนะครับอย่างเช่นภาคอีสานตอนบนลมพัดอยู่ที่ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่บางจุดนะครับอย่างแถบจังหวัดขอนแก่นลมจะพัดเบาบางลงมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าทางภาคอีสานตอนล่าง ก็จะพัดแรงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาต่อกันที่ภาคกลางก็จะมีจุดที่ลมพัดแรงในบางจุด อย่างแถบๆจังหวัด พระนครศรีอยุธยา สระบุรี แถบๆนี้ลมพัดแรงที่ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนจังหวัดที่ติดกับ ประเทศเมียนมานะครับ ก็พัดอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูที่ภาคตะวันออกกัน ภาคตะวันออกวันนี้ลมพัดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้วันนี้ลมพัดไม่แรงมากนะครับ อย่างภาคใต้ตอนบนพัดอยู่ที่ประมาณ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ย ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็จะมีลมบ้างนะครับ พัดอยู่ประมาณ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน มาดูที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลวันนี้ลมไม่แรงนะครับ ลมพัดอยู่ที่ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูที่ลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ อย่างเช่น แถบภาคใต้ตอนบนนะครับ ลมพัดอยู่เพียงแค่ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในภาคใต้ตอนล่างวันนี้ ลมพัดแรงทีเดียว พัดอยู่ถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช่นเดียวกับทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ลมพัดอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากปริมาณลมวันนี้ มาต่อกันที่ปริมาณฝนนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ในหลายๆภาคของประเทศไทยไม่มีฝนให้เห็น แต่ว่าจะมีฝนในภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย แต่ว่าปริมาณฝนก็ลดน้อยลงกว่าเมื่อวานนะครับ เริ่มตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีปริมาณฝนตกอยู่ที่ 0.5 มิลลิเมตร แล้วก็มีแถบๆจังหวัดที่ติดกับประเทศมาเลเซียก็ 0.5 มิลลิเมตร เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฝนที่ตกในทะเลฝั่งอ่าวไทยมีเล็กน้อยนะครับ วันนี้อยู่ที่ประมาณ 1 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ส่วน ทะเลฝั่งอันดามันก็มีฝนบ้างนะครับ ก็ 1.4 มิลลิเมตรนะครับ จากปริมาณฝนวันนี้เรามาต่อกันที่อุณหภูมินะครับ วันนี้อุณหภูมิก็ ยังไม่เย็นมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ อากาศเย็นในหลายๆที่และบางพื้นที่ก็อุ่นขึ้นมานะครับ วันนี้ทางแถบ ภาคเหนือตอนบนนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 17 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยนะครับ อุณหภูมิอยู่เพียงแค่ 14 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง และอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมา ในภาคเหนือตอนล่างประมาณ 22 องศาเซลเซียส มาดูกันที่ภาคอีสาน วันนี้ภาคอีสาน อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียส ในภาคอีสานตอนบนนะครับ มาดูกันที่ยอดภูกัน ยอดภู อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 16 องศาเซลเซียสนะครับ มาดูกันที่ภาคอีสานตอนล่างกันต่อ อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 19 องศาเซลเซียส ส่วนในบริเวณ ภาคกลางอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ 23 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของภาคใต้ตอนบนก็ 23 องศาเซลเซียสและภาคใต้ตอนล่าง อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ 25 องศาเซลเซียสนะครับปิดท้ายที่อุณหภูมิในกรุงเทพและปริมณฑลประมาณ 22 องศาเซลเซียสนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ปริมาณเมฆที่ปกคลุมประเทศไทยกันวันนี้ก็มีเมฆให้เห็นบ้างนะครับในภาคเหนืออย่างเช่นแถบจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีปริมาณเมฆปกคลุมอยู่ที่ 18% แล้วก็มีบางจุดนะครับที่ เมฆหนาขึ้นมาหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่หนามากอยู่ที่ประมาณ 36% ในจังหวัดที่ติดกับประเทศลาวนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีปกคลุมในภาคอีสานตอนล่างบางจังหวัดก็ จะประมาณ 26% ถือว่าไม่หนามากนะครับส่วนในภาคตะวันออกก็มีเมฆปกคลุมอยู่ประมาณ 25% เช่นเดียวกับทางภาคใต้ตอนบนบางจังหวัดนะครับ ปกคลุมอยู่ที่ 23% แต่เมฆจะปกคลุมหนาขึ้นตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะครับบางจุด อยู่ที่ 53% แล้วก็เมฆจะหนาในแถบๆจังหวัดนครศรีธรรมราช ปกคลุม 95% และจังหวัดที่ติดกับประเทศมาเลเซียเมฆปกคลุมที่ 85% นะครับ เรามาปิดท้ายที่ ปริมาณคลื่น ที่กระทบฝั่งนะครับมาดูที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยกันก่อนซึ่งบริเวณภาคตะวันออกคลื่นไม่สูงนะครับวันนี้ ประมาณ 0.3 เมตรเช่นเดียวกับภาคใต้ตอนบนคลื่นสูงที่ 0.4 เมตรเท่านั้นเองแต่ว่าวันนี้คลื่นสูงในภาคใต้ตอนล่างนะครับคลื่นสูงถึง 1.2 เมตร แล้วก็ฝั่งทะเลฝั่งอันดามันนะครับคลื่นสูง 0.5 เมตร และนี่ก็เป็นสภาพอากาศทั้งหมดจาก windy.com นะครับ จากพยากรณ์อากาศและสภาพอากาศวันนี้จะเห็นได้ว่าวันนี้อุณหภูมิยังคงที่ในหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าก็ยังมีอากาศที่เย็นอยู่นะครับส่วนวันนี้ปริมาณลมก็พัดไม่แรงมากแต่ก็มีบางจุดที่แรงขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นภาคอีสานตอนล่างภาคกลางบางจังหวัดนะครับวันนี้ยังมีฝนตกในภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดที่ติดกับประเทศมาเลเซียนะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กช่วง ทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนล่างก็ขอให้งดออกจากฝั่งนะครับและก็เตรียมตัวหนาวกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เริ่มที่ภาคอีสานนะครับก็ขอให้ เตรียมตัวหาเสื้อหนาๆและหาผ้าห่มอุ่นๆมาห่มกันไว้ด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องของเราและทั้งหมดนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศและสภาพอากาศวันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม 2564 สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ